สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัชนนท์อยู่ทอง วันนี้จะมาท่องสูตรเคมี แก๊สและสมบัติของแก๊ส P แก๊สเท่ากับ P ATM P แก๊สเท่ากับ P ATM บวก H P แก๊สเท่ากับ P ATM ลบ H แพร่ของแกรแฮม สูตร 1 R1 ส่วน R2 เท่ากับ รูท M2 ส่วน M1 สูตรที่ 2 R1 ส่วน R2 เท่ากับ รูท D2 ส่วน D1 กฎของบอยล์ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 กฎของชาร์ล V1 ส่วน N1 เท่ากับ V2 ส่วน N2 กฎของแกลูแซก P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 กฎรวมแก๊ส P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 กฎของอาโวกาโดร V1 N1 เท่ากับ V2 N2 แก๊สอุดมคติ PV เท่ากับ nRT กฎความดันย่อยของดอลตัน P total P1 บวก P2 บวก PI P total เท่ากับ N total RT ส่วน V PI เท่ากับ NI ส่วน N total คูณ P total PI เท่ากับ XI P total